สวัสดีครับเด็กๆ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลาที่เราโกรธอารมณ์จะพุ่งปรี๊ดอย่างรวดเร็ว จนบางครั้งเราแทบไม่สังเกตตัวเองด้วยซ้ำครับ ยังไม่พอเวลาเราโกรธมักจะควบคุมตัวเองไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างไร เราจะมาเรียนรู้กันครับ ความโกรธคืออะไร ความโกรธเป็นความรู้สึกประเภทหนึ่ง ที่เราสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน เช่นเดียวกับความรัก ความเกลียด ความเศร้า และก็ความสนุกครับ เป็นอารมณ์ที่ตอบสนองเมื่อเราเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่รู้สึกไม่พอใจครับ แล้วเราโกรธไม่ได้หรือ อย่างที่บอกครับ ความโกรธสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ประเด็นก็คือความโกรธนั้นเป็นความรู้สึกที่จัดการได้ยาก และถ้าหากเราจัดการไม่ถูกวิธีอาจนำไปสู่การทำลายความสัมพันธ์กับคนอื่นๆได้ครับ ทำไมเราถึงโกรธ รู้ไหมครับ เวลาเราโกรธในใจของเราจะรู้สึกอย่างอื่นซ่อนอยู่ เช่น เราจะซ่อนความรู้สึกเสียใจเอาไว้เวลาที่โกรธเพราะถูกเพื่อนกันออกจากกลุ่ม เมื่อเรารู้สึกว่ากำลังอารมณ์เสีย ลองค้นหาความรู้สึกที่แท้จริงในใจดูสิครับ ทำไมเราถึงโกรธ ถ้าหากเราเจอความรู้สึกนั้นแล้ว ก็ลองเปล่งเสียงออกมา เช่นคำว่า ฉันเสียใจนะ หากทำแบบนี้แล้วความรู้สึกยังหงุดหงิดอยู่ หรือว่ายังโกรธอยู่ ลองเดินออกจากจุดนั้น หรือละสายตาจากอีกฝ่ายดูครับ เพราะความโกรธไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น จงเก็บคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนอื่น แล้วสูดหายใจลึกๆ ก็จะทำให้รู้สึกใจเย็นขึ้นครับ